คลิปนี้สวดบทที่ สิบสอง ถึงบทที่ ยี่สิบเอ็ด บทที่ สิบสอง บทสวดรัตนปริตร ยังกินจิวิตังอิทาวาหุรังวาสักเกสุวายังรัตนมณีตังนะโนสมังอติจตาคเตนะยัมปิพุทเทรัตนมณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยะชะชะคาสกยมุนิสมัยโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิตัมปิธัมเมรัตนมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุยัมพุทธเสฏโฐปริวานายิสุจิงสมาธินานันตะลิกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิสติธัมปิธัมเมรัตนังมณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยปุคลาอัฏฐสตังปะสัตตาสตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตชินานิมหัมพลานิธัมปิสังเครัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยสุปยุตตามนัสสาระเถนะนิกามิโนโคตมัสสาสนามิเตปฏิปตาอมตังวิภัยหะระตังมุตานิพุติงวิชมานาอิทัมปิสังเครัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจติกายะ ติเกภวสมิเตขีนพิชาวิลุหิสันตันนิพพันตุทีรายุตายัมบดีโกดัมปิสังเครัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ บทที่ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสวรรค์อัตตาเวชตังเสยโยยาจายังอิตราปตาอัตตทันตัสสะโพตัสสะนิจังสัญญาปจาริโนเนวะเทโวนะคณโพนะมาโรสหพมนาชิตังอปชิตังกะวิราปทาลูปัสสะชันตุโน บทที่ สิบสี่ บทสวดเกตปุตตสูตรภาสิตะมิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตะอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถตุมเหมาอนุสะเวนะมาปะรัมมะปะรายมาอิติกิรายมาปิตะกะสัมปทานเนนะมาตะกะเหตุมานยะคะเหนะมาอาการะปะริวิตะเกนะมาทิฏฐินิชานะขันติยามาปะปะรูปตายะมาสมโนโนคารุยะธาตุมเมเหอัต นาวะชาเนยยะไทเมธรรมากุศลายเมธรรมาสาวชัยเมธรรมาวิญญูปริตายเมธรรมาสมัตตาสมาธินา ไอตายะทุขายสังวัตันติอัตตุมเมเหปะชะเฮยะถะยะถาตุมเหอัตนาวะชาเนยยะไทเมธรรมากุศลายเมธรรมาอนวชาเมธรรมาวิญญูปัสสัทธายเมธรรมาสมัตตาสมาธินาหิตายะทุขายะสังวัตันติอัตตุมเมเหอุปชัญจะ สัมป ปัชชวิหารยาถาติ บทที่ สิบห้า บทสวดปัญญายสูตร อุปนิยติชีวิตปัปปมายุชลูปะนิตสนะสันติตานา เอกังพยังมรเนเปขมาโนปุญญานิอวิราธะสุขาวหานิอุปานิยติชีวปมัต ชีวิป ชีวิตะมัปปมายัง ทรูปะนีตัสสะนะสันติตานะเอตังมะยังมะระเนเปขมาโนโลกามิสังปะชะเหสันติเปโขโยทะกายเยนะสังยะโมวาจายะอุทะเจตัสสะตังตัสสะเปตัสสะทุกขายะโหติยัง ชีวะปะมาโนปะกะโรติปุญญังธัมโมหะเวรักขติธัมมจาริงธัมโมสุจิโนสุขะมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจิเนนะทุคติงคชันติธัมมจารีสัพเพสังขารานิจจติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิปินตติทุเขสัมมโคสุจิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิปินตติทุเขสัมมโคสุจิยาสัพเพธัมมานัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิปินตติทุเขเอสัมมโควิสุจิยา บทที่สิบหกบทสวดอปัณณกชาดก ปัณณกัฏฐานะเมเกทุติยังอาหุกะติตาเอตะทัญญายะเมธาวีตังคันหยะอปัณณกังพะหุเวสานังยันติปะภะตานิวะนานิกะเออาระมะลุขะเจตะยานิมะนุสาภะยะปัจฉิตาเนตังโขสานังเขมาเนตังสัมมุตตมังเนตังสัมมามาคัมมาสัพพทุกขาปมุจจติโยจะพุทธันจะธัมมัญจะสังฆัญจะสานังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขัสสะจะอติกมังอริยัญจะ อัฏฐังคิกังทุกขูปะสัมมะคามินางเอตังโขสนังเขมังเอตังสัมมุตตมังเอตังสัมมาคัมมังคัมมาสัพพทุกขาปมุจจติ บทที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถาติตังนานวาลุเมยนะเป็นกังเกนะคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติกัมมหินันตังอปตานันจะนังคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นละไปแล้วสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโตธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิธามนุปรูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอเชวะกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังฆรัตเตนะมหาเสเนนามัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมาตันทิรังตังเวพเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบ คำเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปดบทสวดอภิณหปัจจเวกขณปาฐะชราธัมโมมหิชรังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิยหิมนาเปหิอานาภาโวมนาภาโวเราจะละเว้นผิดต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง ธัมมัสสะโกมหิกัมมะทายาทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารังเรามีกรรมของของตนมีกรรมผู้ให้ผลมีกรรมแดนเกิดมีกรรมผู้ติดตามมีกรรมผู้อาศัยยังกัมมังกริสามิกาลยานังวาปะวังวาตัสสตายะทาภวิสามิเราทำใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไปเอวังมหิหิปุณหามิจเวกิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ บทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุยโยชนคาถาทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยโสกปตาจนิโสกโหตุสัพเพมปานิโนเหตาวตาจะอเมหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปสิทธิยาทานังปทันตุสัทธายาสีลังราคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุกัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันจยังพรังอรหันตานันจเตชินาราคันบานามิสัพพโส บทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถา หนมยังปฏิทานคาถาโยปนามัสเสยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรปฏิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทานเนนะภวันตุปุชิตาสุจิงกรนเตถาวิหารมัทเรเทราจมัชฌานวกาจาภิกโวสารามิกาทานาปฏิอุปาสกาคามาจาเทสานิขมาจะอิสราปะสัตตาปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัฏฐโวปาติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจะเตสัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัจจราสปุคคลาสังโฆโหนตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปะเวทิเต บทที่ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพะปฏิทานคาถา หานมยังปฏิทานคาถาโยพนามาเสปุญญสิทานิกะตัสสะยานัญญานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหตุสตานันตาปมานากาเกปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทิโยปิถาเมจาปริยะปิถาวาอัญเยมัชฌตะเวริโนสันตย ติทันติโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปัจเจกะจตุโวกาลสังสรันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังงัปปะชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมะยาทินานะปุญญานังอุนุโมทนะเหตุนาสัพเพสัตตาสตาหนตุอเวราสุขชีวิโนเขมปะพันจะปะโปนตุเตสาสสิชะตังสุภา บทแปลขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งผลบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำและคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมได้ทราบการให้ส่วนบุญข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคือ อนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์การบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง และข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมา และที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ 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 สวดมนต์จบครบ ยี่สิบเอ็ด บท